เอาขวดมาดูดกับ ปาก
พูดอะไรนะ ดีนะปากกูไม่บวมไปเหี้ย ให้กูพูดอีกทีไหม เข้าใจไม่มีใครเข้าใจกูเลย
พูดอะไรวะ พูดว่ามันว่าอะไรนะมิน พูดว่าอะไรนะ ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง ปรับให้ถึงกี่
ปรับอะไรได้
มันพูดว่าอะไร
ลองเอาออกดิ
<laughs>
เสียงเชียร์เหมือนเด็กเลยอะ
เชียร์มัน มินเชียร์มันพูดว่าอะไร อะไรนะกากาอะไรก็กากา
เอาออกดิลองเอาออกดิ อะไร
น้ำลายน้ำลาย พูดอะไร
ห
เดี๋ยวโออะโออะ อูอาอา อีอาโอโออะอะ อะอะอะ อะอูอา พูดว่าอะไรนะ เชียร์เมื่อกี้เอ้ยมี เชียร์พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ พูดว่าอะไรนะ
เว้ย อ๋อเว้ย ขาด ขาด ด คืด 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 คืด
ทัน
เนอะ
เผ็ด
จมูกกับแท้ที่ เล็กอะเล็กมากเลย นะ พูดว่าอะไร ห้า คืดขาด คืด
ขวด ขวด ขวด
คุย คุยขาด ปาก คืด เออ
พูดอะไร หมา
แมว ควาย อยากเล่นซ่อนแอบอ่ะ
แขก เอาใหม่หน่อยไปเมื่อกี้อะเอาใหม่หน่อยไปเมื่อกี้อะเชียร์
คือ หัว
อ๋อ อ๋อ ฮัก เฮ้ย คือ ฮัก อ่า
แอบ
ผิด
ควาย อ๋อข้าเบบี้
3 2 1
ฝักบัวไหม
เบิ่ม
เป็นมากเลยอ่ะ Oh my god.
ไม่ตอนนั้นที่บอกว่าขาดเสือกูบอกว่าเสือ มึงทำเหมือนกูดิ
มันดูดไม่ได้อะมันหนาเกินอะ